เป็นสมาชิกสภาเป็นนายกยกมือสิครับ ผมอยากสำรวจความเห็นอ๋อน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่ด้วย ท่านที่ไม่ยกมือนี่ตกลงเป็นอะไรฮะข้าราชการใช่ไหมฮะวันนี้ดีใจมากเลยที่ไม่มีใครใส่สีส้มมาสักคนเลยนะเนี่ยมีไหมฮะมีสุภาพสตรีเปล่าสีอะไรฮะสีชมพูหรือสีส้มเนี่ยสีชมพูรอดไปท่านนักการเมืองที่อยู่ข้างหลังกรุณาขยับมาเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าท่านมั่นใจแล้วท่านก็จะปลอดภัยนะสิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าชั่วโมงวันนี้คนที่ยืนอยู่ต่อหน้าท่านเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของประเทศแล้วในเรื่องกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยท่านปลัดท่านนั่งฟังผมมาหลายรอบแล้วนะวันนี้ท่านตั้งใจจะฟังจริงๆผมอยากจะถามท่านก่อนว่าท่านเป็นนักการเมืองเนี่ยไอ้ใบส้มเนี่ยมันคืออะไรใครเป็นนักการเมืองพอจะตอบผมได้ไหมฮะว่าใบส้มมันคืออะไรเออท่านผู้ที่คาดว่าจะสมัครเนี่ยใบส้มคืออะไรฮะภาษากฎหมายบอกว่าคือการเพิกถอนสิทธิการสมัครเป็นการชั่วคราวหนึ่งปีที่อยู่ในอำนาจกกตแต่ความจริงมันไม่ใช่มันร้ายแรงกว่านั้นสิ่งที่ผมอยากจะต้องบอกท่านตั้งแต่แรกเลยก็คือว่าในข้อกังวลที่เราเกิดขึ้นมาโดยตลอดทำไมการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องร้ายแรงกับผู้สมัครมันอยู่บนเวทีเนี่ยคือมาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญมันอยู่ที่องค์ประกอบของมาตรา สองร้อยห้าสิบสอง ประกอบ สองร้อยสี่สิบเก้า ความที่เขาไม่เชื่อว่ากระบวนการในการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันจะสุจริตเขาจึงต้องป้องกันและเขามองว่าถ้าหากว่าให้กระบวนการเลือกตั้งไม่สุจริตแสดงว่าพวกเราเข้าไปโกงมีท่านนายกนั่งอยู่ตรงนี้สักท่านไหมฮะท่านท่านนายกอบตท่านนายกเทศบาลมีไหมฮะท่านกรุณายกมือสักท่านหน่อยฮะเออท่านนั่งอยู่ตรงนั้นคราวที่แล้วเนี่ยท่านยิงไปหัวเท่าไหร่ฮะหัวเราะจริงๆนี่เราถามกันตรงไปตรงมาถ้าถามกันตรงไปตรงมาแบบนี้บอกยิงหัวเท่าไหร่เนี่ยถึงวันนี้ท่านเป็นนายกมาสี่ปีห้าปีหกปีก็แล้วแต่วันนี้ท่านกำไรหรือยังครับท่านนายกครับฮะสรุปแล้วยังไง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีครับกำไร แต่คราวหน้าสู้เปล่า สู้ เขากล่าวหาว่าเราทุจริตมากมาย มันจึงทำให้กระบวนการเลือกตั้งเนี่ยไปเขียนในวิธีคิดแบบนี้ออกมา แล้วผมถามในใจหน่อยว่าไอ้เงินเปอร์เซ็นต์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้พูดได้เสียงดังแล้วนะ เพราะเกษียณมาจากกกตมาตั้งสี่ปีแล้ว ปีนี้ผมอายุสี่สิบหกแล้วนะฮะ มีใครอายุสี่สิบเจ็ดไหมฮะ ไม่มีพี่พี่เท่าไหร่ฮะ อ๋อ ผมผมสี่สิบหกนะฮะ ปีหน้าผมก็หกสิบห้า ยังเป็นน้องพี่อีกที เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ในบ้านเมืองเราเนี่ย โดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มันจะมากมายขนาดนั้นน่ะ แล้วก็ถามท่านหน่อยนะ ท่านนายกที่ใช้เงินในการซื้อเสียงไปแล้วเนี่ย กำไรไหม ถูกไหมฮะ ถามข้าราชการอีกก็ได้ ตรงนี้ข้าราชการนั่งอยู่นี่มีหลายคนนะ หลายท่านเคยผ่านมือเงินเปอร์เซ็นต์พวกนี้มาก่อน เราพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ย ตกลงข้าราชการของท้องถิ่นที่ผ่านเงินพวกนี้มาเนี่ย มีท่านผู้ใดเหลือพอได้เก็บไหมฮะ ทำไมเขาไม่ไปมุ่งเน้นไอ้เรื่องเรือดำน้ำเรื่อง โอ้ แล้วก็ไปเขียนอย่างเงี้ยมันก็ตามมาเนี่ยฮะว่ากระบวนการเลือกตั้งเนี่ย เอ้ย ต่อไปนี้ฉันจะต้องมีขั้นตอนในการรับสมัคร ที่ถ้าหากว่าสมัครแล้วไม่ดูตัวเองซะก่อน คุกถามหาตั้งแต่วันนั้นเลย คุกถามเลยครับ แถมยังบอกว่าไอ้กระบวนการเลือกตั้งแต่ละจุดแต่ละจุดเป็นยังไง แล้วยังมีกระบวนการล่อซื้อเข้าไปอีกนะ ไอ้กระบวนการล่อซื้อเป็นไงรู้ไหมฮะ สมมุติว่าท่านเนี่ยเป็นหัวหน้าทีม ท่านปล่อยเงินออกไปยิง เริ่มพูดภาษาเดียวกับนักการเมืองนะ เข้าใจคำว่ายิงไหมฮะ ยิงหัวละสามร้อยอ่ะ หัวคะแนนเนี่ย ถือไปยิงสองร้อยเสียง สามร้อยคูณสองร้อยได้เท่าไหร่ สามร้อยคูณสองร้อยคน หกหมื่นบาท ค่าจ้างยิงอีก ห้าพัน มากไปฮะ คราวที่แล้วท่านจ่ายเท่าไหร่ฮะ ค่าจ้างยิงเอาพันหนึ่งอ้าว แสดงว่า หกหมื่นหนึ่งพัน ถูกไหมฮะ คราวนี้กกตไปออกกฎหมายใหม่เลย บอกว่า ต่อไปนี้ ใครทำสำนวนสำเร็จ ไปถึงผู้ที่แจกเงินได้จริง กกต.ให้แสนหนึ่งเลย เรื่องจริงนะครับเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องพูดเล่นนะ เขียนออกมาเป็นระเบียบแล้วกำหนดเป็นมติออกมาแล้วนะว่าถ้าจับได้เนี่ยเอาไปแสนหนึ่ง ตกลงถ้าเราเป็นหัวคะแนนคนนั้นแล้วอยากได้เงินเนี่ย เขาอยากได้เงินแสนหรืออยากได้เงินพันนะ ผิดฮะ ผิดนะ ถ้าบอกเงินแสนผิด การที่เขาจะล่อซื้อเหมือนยาบ้าได้เนี่ย เขาต้องได้เงินพันมาก่อนใส่กระเป๋าได้แล้วพันหนึ่ง ไม่ใช่สองฮะ ผิดอีก เนี่ยตั้งใจเรียนมากตอบผิดสองครั้ง เขาจะได้สามเด้งฮะ หนึ่งคือได้เงินพันใช่ไหมฮะ สองได้เงินอมฮะ เพราะว่าเวลาหกหมื่นไปยิงสามร้อย เขาก็ยิงสามหัว สามหัวก็เก้าร้อยที่เหลือตั้งห้าหมื่น อมหมดเลย แล้วเราเป็นหัวคะแนนคนนั้นเอาไหม แสนบวกหนึ่งพันบวกเงินอม แล้วเราก็เข้าคุก สามเด้ง เพราะฉะนั้นวันนี้ใครหลับก็เชิญนะฮะ อ๋อวันนี้สีส้มมาแล้วท่านหนึ่งดีใจด้วยนะ ท่านได้สีส้มไปเรียบร้อยแล้ว ผมพยายามจะบอกให้ท่านตื่นขึ้นมา เพราะกฎหมายฉบับนี้มันลำบากมาก สีส้มเนี่ยอันตรายมาก คำว่าสีส้มเนี่ย ถ้าเราไปแปลตามความหมายเนี่ยมันยากมาก ไปดูตามภาษากฎหมายมันคนเป็นนักการเมืองคนไหนมานั่งอ่านนั่งจำก็ยากฮะ แต่ถ้าเกิดท่านจำเดี๋ยวนี้ตั้งใจเดี๋ยวนี้นะ ท่านจะรู้ทันทีเลยไม่มีทางลืมเลย พร้อมยังฮะ เล่น เรา เรา เราจะเล่นการเมืองนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาจะลงโทษเรายังไง เราก็เสร็จแล้วถูกไหม ถูกไหมฮะ ตั้งหลักดีๆนะฮะ ตั้งหลังหลับไปกี่ตื่นแล้วฮะ ตั้งหลักดีๆนะ ใครฟังเรื่องนี้แล้วยังไม่เคลียร์เนี่ยจดได้เลยนะครับ เรื่องใหญ่ ผมว่าเรื่องใหญ่ ถ้าท่านไม่เข้าใจมันเรื่องใหญ่ คำว่าสีส้มหรือใบส้ม มันแปลว่า ใบแดงหรือใบเหลืองบวกใบดำ จบแล้วเข้าใจง่าย เลิกบรรยายได้ สรุปแล้วรู้เรื่องไหม ไม่มี ไม่รู้เลย เริ่มต้นอย่างนี้ นับแต่วันที่ประกาศให้มีการเลือกตั้งอบจ.เป็นกรณีตัวอย่าง ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาถูกไหมฮะ นับจากวันนั้นอิทธิฤทธิ์ของใบส้มเริ่มทำงาน ใบส้มจะเริ่มทำงานไปจนถึงช่วงวันสมัคร สองถึงหก พฤศจิกา ทำไมใบส้มจึงเริ่มทำงานตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลา เพราะว่าการกระทำผิดของใบส้มนั้นไม่ได้หมายถึงเฉพาะเพียงผู้สมัคร แต่หมายถึงผู้ใดด้วย ฉะนั้นนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนคือผู้ใด ข้าราชการทุกคนคือผู้ใด แต่สิ่งที่จะไปลงโทษคนนั้นจะเริ่มต้นก่อนสมัคร ก็ต้องลงโทษเฉพาะผู้ที่ไม่ใช่ผู้สมัคร แล้วการลงโทษในก่อนการสมัครนั้นเกิดจากอะไร ก็จะต้องเกิดจากการที่เขากกตเขาต้องมีมติออกมาว่าผู้ใดโดนใบส้ม หมายความว่าผู้ใดคนนั้นเป็นผู้กระทำด้วยตนเอง ก็เรียกว่าแดง หรือถ้าผู้อื่นไปกระทำให้ผู้ใดนั้นเป็นผู้เกี่ยวข้องในการทำผิด ก็ถือว่าเหลือง สิ่งนี้กกตเขาจะส่งเรื่องไปยังศาลในกรณีที่เป็นผู้ใด แต่ถ้าในวันที่มีการสมัครตั้งแต่ สองถึงหก พฤศจิกา ณ วันนั้นยังเป็นผู้สมัครหรือไม่ ยังนะฮะ สองถึงหก พฤศจิกามีการสมัคร เราไปยื่นสมัคร เขาต้องประกาศรับรองให้เราเป็นผู้สมัครภายใน เจ็ด วันหลังจากวันที่ หก พฤศจิกาเสียก่อน ในทันทีที่เราเป็นผู้สมัคร ความผิดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น เขาสอบสวนใส่กระเป๋าเข้ามาแล้ว เขาลงโทษเราได้ทันที ใบส้มทำงานกับผู้สมัครในวันนั้นได้ได้ทันที การทำงานนั้นหมายความว่าอะไร ทันทีที่เราเป็นผู้สมัครแล้วเราโดนใบส้ม ข้อแรกที่เราได้รับคือเราต้องรับใบดำไปก่อนเลย คือกกตจะไล่ออกจากสนามณวินาทีนั้น เสร็จแล้วกกตก็จะส่งไปยังศาลเพื่อที่จะให้ฟ้องเป็นแดงหรือเหลือง ถ้าเรารอดในการเป็นผู้สมัคร จากวันที่สมัครไปจนถึงวันลงคะแนนเสียง และวันลงคะแนนเสียงเราชนะ จากวันลงคะแนนเสียงนั้น กกตมีอำนาจในการประกาศรับรองผล ไม่ใช่ประกาศผลการลงคะแนนนะ เป็นการประกาศรับรองผล สามสิบ วันนับจากวันลงคะแนนเสียง ในช่วง สามสิบ วันนี้ ถ้าเราโดนใบส้มแล้วเราเป็นผู้ชนะ เขาก็ไล่เราออกจากสนามเหมือนกัน และไม่ประกาศรับรองผลเสียด้วย เมื่อเป็นเป็นการประกาศไม่รับรองผลสำหรับผู้ชนะแล้วเนี่ย เขาจะไม่ยอมเลื่อนลำดับคนที่สองขึ้นมาแทนคนที่หนึ่งเลย เงื่อนไขเดียวเลยผู้ชนะโดนใบส้ม ก็ต้องมีการลงคะแนนเสียงใหม่เท่านั้น แต่การลงคะแนนเสียงใหม่ต้องเกิดขึ้นภายใน หกสิบ วันนับจากแต่วันที่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ฉะนั้นผู้สมัครที่ชนะก็อาจโดนใบส้มได้ ผู้สมัครที่แพ้ก็อาจโดนใบส้มได้เช่นเดียวกัน ต่อเมื่อวันที่กกต.ประกาศรับรองผล หลังจากลงคะแนนเสียงไม่เกิน สามสิบ วัน สมมุติเขาประกาศให้เราชนะ กกต.มีอำนาจถือดาบใบส้มเนี่ยนับจากวันประกาศรับรองผลไปอีกหนึ่งปีเลย ฉะนั้นหนึ่งปีเนี่ยถ้าการสอบสวนมันเสร็จสิ้นก่อน กกต.สามารถส่งไปที่ศาลเพื่อลงโทษให้พ้นจากหน้าที่ แล้วไปสู้กันในศาล การพ้นจากหน้าที่คราวนี้ รองนายก เลขาที่ปรึกษาไปทั้งยวง จะไม่มีรองนายกมาทำหน้าที่แทนแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับ ในทุกวินาทีที่เป็นใบส้ม หลุดไม่ได้ พลาดไม่ได้ คุกทั้งนั้น สรุปแล้วคำอธิบายเรื่องใบส้ม ที่ฟังมาทั้งหมดคือไม่รู้เรื่องเลย
รู้
ว่า
รู้ก็เลยจะถามเนี่ย
ว่า
มันสมัครห้าคน
อ่า
ไอ้คนที่ชนะมันมันโดนใบส้ม
อ่า
สี่คนเนี่ยจะต้อง
ผมว่าเอามัน เอาไม้ด้วยไหม
หายไปเลยไหม
เอาไม้ด้วยไหม เอามัน มัน เอาไม้ด้วยไหม เออ จะได้ จะได้ช่วยกันมันทั้งห้องเนี่ย
ผมผมอยากจะเรียนถามเหมือนกับเลือกเลือกตั้งสสนะสมัครห้าคนผู้ชนะโดนใบส้มหรือใบแดงและไอ้สี่คนน่ะมันยังอยู่ไหมหรือไม่ต้องออกไปด้วย
ตอนนั้นกกต.ประกาศผลหรือยัง
อ่าประกาศผลดิ
ประกาศผลแล้วเข้าสู่ตำแหน่งหรือยัง
เออยังก็ประกาศผลว่าว่าชนะนะนะแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้เข้าทำงาน
อ่า โอเค ดังนั้นคำว่าประกาศผลที่ผมแยกเมื่อกี้นี้แสดงว่าพี่ไม่หลับนะ
ไม่รับ
โอเค เจ๋ง ประกาศผลนั้นคือประกาศผลการนับคะแนนในวันนั้นไม่เกี่ยว แต่ถ้ากกต.ประกาศแล้วคือกกต.รับรองผล
โดนใบแดงอีก
แล้วโดนใบแดงอีกนี่แสดงว่าเข้าสู่ตำแหน่งแล้วโดนไล่ออกจากตำแหน่ง
ไอ้สี่คนน่ะมันจะต้องกลับมาสมัคร
ไม่เกี่ยวเลยเลือกตั้งใหม่เลย รับสมัครใหม่หมดเลย
ไอ้พวกนี้จะจะเข้าสมัครใหม่ได้ไหมล่ะ
ต้องสมัครใหม่ได้
อ๋อ
อ่า
ไม่เหมือนสส
ไม่เหมือน เอ้ยเหมือนกันนั่นแหละ แต่ความเข้าใจเพิ่งเข้าใจกันวันนี้ โอเคนะ หลักก็คือว่าเขาประกาศรับรองผลหรือยัง ถ้าเขาประกาศรับรองผลเนี่ยก็ต้องสมัครใหม่ ทันไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขายังไม่ประกาศรับรองผล ก็ไม่ต้องสมัครใหม่ แต่เอาคนเดิมมาลงคะแนนซ้ำ อ่า ชัดเจนมาก อธิบายใบส้ม สองอย่างครับ แค่นี้ก็ยากแล้วหมดไปแล้วหนึ่งชั่วโมง เอาไงต่อทีนี้ เอาเรื่องอะไรต่อที่มันกว่านี้อีก เอาเรื่องผู้ตรวจการเลือกตั้งดีไหม คราวนี้มีผู้ตรวจการเลือกตั้งที่เขาจะตั้งมานะครับ ในเลือกตั้งอบจงวดนี้ แล้วถ้ามีการตั้งผู้ตรวจการเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ย เอ่อ เดิมเนี่ยมันมีกกต.จังหวัดนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีกกต.จังหวัดแล้ว ผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ยเขาออกคำสั่งเรียบร้อยแล้ว ท่านโปรดระวังนะฮะ ผู้ตรวจการเลือกตั้งเนี่ย บางทีเขาใส่เกงขาสั้น ใส่รองเท้าแตะ ไปนั่งอยู่ในไอ้ร้านกาแฟข้างตลาดบ้านท่าน แล้วเขาก็มาถามว่าคนนั้นได้หรือยัง สองร้อย สามร้อย อันได้ได้เลยบ่สองร้อยฮะนะ อันแม่เฒ่าเพิ่นก็ว่า โอ้ยข่อยยังบ่ทันได้เลยนะ เขามาให้แล้ว บ้านข่อยได้แล้วก็มีนะ เออเนี่ย ผู้ตรวจการเลือกตั้งเขามานั่งฟังอยู่ตรงนั้นนี่เขาซัดเลยนะครับ เขากลับไปรายงานเลยนะ กลับไปรายงานนี่อันตรายเลยนะ ผู้ตรวจการเลือกตั้งยังมี ส่วนกกต.ท้องถิ่นผมว่ามันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ อ่ะ ผมจะไล่เรื่องมาตราที่สำคัญไปเลย
อืมนี่ยัง
โอเคนะ เราไปด้วยกัน
ยัง
อันนี้มาตราเจ็ดบอกว่า
อ่า
เวลาเรามองดูกกต.เนี่ย อะไรก็ไม่ผิด เขาบอกว่ากกต.เนี่ย ถ้าสุจริตไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาและทางปกครอง ฉะนั้นเวลาเราคิดจะสวนเขาเนี่ย ตั้งหลักดีๆ
ได้ไหม
แต่เราไม่มีนะ เราเป็นผู้สมัครนี่เราไม่มี แต่เขาเนี่ยถ้าเขาสุจริต เขาไม่ต้องรับโทษ ไปฟ้องเขาก็ไม่ได้ ฉะนั้นเงื่อนไขเดียวที่จะฟ้องกกต.ได้คือ
เอ็ม ยู ซี เห็นแล้ว
ต้องไม่สุจริต
โอ้โหว่าเขาไอ้เนี่ยไอ้เก็บฟอนเราแบบ อืม โอ้โห
โอเค เรื่องนับเวลาเนี่ย อันนี้ก็สำคัญ ในครั้งนี้เนี่ย ในครั้งนี้ที่จะมีการเลือกตั้ง แนวโน้มที่เขาเขียนไว้ในทางลับ เขาจะนับจากกักจากวันลงคะแนนของอบจเนี่ยไปประมาณสามเดือน แล้วก็อาจจะเริ่มต้นต่อไปเป็นเทศบาล แล้วก็เป็นอบต แล้วก็ไปปิดท้ายด้วยพัทยาและกทม สามเดือนถัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือทางลับ แต่ว่าทางเปิดมันไม่แน่ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ฮะว่า ในกรณีที่มีการเลือกตั้ง ในกรณีครบวาระเนี่ย ถ้าหลักของมันคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งประเทศ ครบวาระตั้งแต่พฤษภาปีหกหนึ่ง ถ้าอย่างนี้จะถือว่าเป็นการครบวาระไหม ถ้ามีการเลือกตั้งครั้งต่อไป เขาบอกไม่ใช่ เป็นกรณีอื่น แล้วแต่โจทย์อย่างที่ท่านสุวิชาเขามาพูด ฉะนั้นครั้งนี้ไม่ถือเป็นการครบวาระ แต่สมาชิกภาพเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่วันนั้น แต่กกต.เองเนี่ยสามารถขยับเวลาจากกรณีครบวาระมาก็ได้ สี่สิบห้า วัน สามสิบ วันได้หมด แต่ต้องมีเหตุผลความจำเป็น การประกาศรับรองผลอย่างที่ผมบอก ต้องประกาศ สามสิบ วัน ไปสะท้อนให้เห็นว่าถ้ามีการเลือกตั้งใหม่ก็ต้องภายใน หกสิบ วัน ถ้ากรณีที่เขาให้ใบส้มนะ ทีนี้ปัญหาท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ มีความอยากจะเป็นประธานสภาเทศบาล เป็นประธานสภาอบจ ถ้าผมมีวิชามารผมก็ทำให้ท่านไม่เป็นได้เลย หมายความว่ายังไง หมายความว่า สมมุติว่าอบตหนึ่งอ่ะเอางี้เอาก่อนไม่ต้องสมมุติเอาของจริง เทศบาลเนี่ยมีตั้งแต่ สิบสอง คนใช่ไหม ยี่สิบสี่ สามสิบหก เอาไป เอาอบต อบตนี่มีสมาชิกอบตเท่าไหร่ ถ้าหมู่บ้าน ถ้าหมู่บ้านละหนึ่งคน แล้วอบตนั้นมีสมาชิกอบตมีหมู่บ้านเดียว มีสมาชิกอบตเท่าไหร่ หกคนใช่ไหมถ้าสองหมู่บ้านล่ะครับ ฮะ กำลังเรียนเลขนะฮะอาจารย์โกวิท ผมพยายามเอาผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งเรียนเลขกัน สองหมู่บ้านเท่าไหร่ฮะ ก็คือสามกับสามถูกไหมฮะ แล้วถ้าสามหมู่บ้านมีเท่าไหร่ สอง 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 ถูกไหมฮะ โอเค สี่หมู่บ้านมีเท่าไหร่ เอ้นี่เราเรียนเลขกันจริงๆนะเนี่ย สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ถูกไหมฮะ ห้าหมู่บ้านเท่าไหร่ สอง สอง ชักงงเหมือนกันนะเนี่ย สอง หนึ่ง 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 ถูกไหม หกหมู่บ้านก็หนึ่งหมด ที่ผมยกมาตรงนี้เพราะว่าในมาตรานี้บอกว่า ถ้าสมมุติว่าเลือกตั้งแล้ว ได้สมาชิกมาเกินกว่ากึ่งหนึ่ง แต่ไม่น้อยกว่าห้าคน เปิดประชุมสภาได้ ฉะนั้นอบตหนึ่งเกิดมีสมาชิกหมู่บ้านละหนึ่งคน หกหมู่บ้าน เกินกึ่งหนึ่งนี่ก็คือ สี่ถูกไหมฮะ แต่กฎหมายบอกว่าต้องห้า ฉะนั้นอบตนั้นเนี่ยเปิดประชุมยังไม่ได้ถ้าได้มาแค่สี่ ถูกไหม แต่ถ้าอบตใดเกิดมียี่สิบคน แล้วเกินกึ่งหนึ่งก็คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คือเกินห้า เกินคนที่สิบสองไปจนถึงคนที่ยี่สิบ ไม่ได้รับเลือกตั้งมา ไม่ได้รับการประกาศรับรองผลมา การประชุมสภาครั้งแรกเลือกประธานสภาไปแล้ว ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นใครจะใช้วิชามารไม่ให้คู่ต่อสู้เข้ามาเป็นประธานสภาก็ต้องร้อง ถูกไหม ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการแบบนี้ก็อาจจะต้องเกิดขึ้น ชักหนาวแล้วใช่ไหมฮะ แสดงว่าท่านจะเป็นประธานสภาเองใช่ไหมฮะ โอเค เดี๋ยวมันจะมีวิชามารต่อสู้อยู่เหมือนกันนะ โอเค เอามาตราที่มันสำคัญสำคัญดีกว่า